ได้เวลาตัดหญ้าอีกแล้ว หญ้าเต็มถัง จะต้องเอาไปทิ้งก่อน เขี่ยออกมันติดใบพัด ถ้าไม่เอาออกเครื่องมันจะดีดถังออกเองโดยอัตโนมัติ ช่วงหลังบ้านจะเต็มถังไวมาก ออกแรงดึง เครื่องนี้สตาร์ทค่อนข้างยาก บางครั้งดึง สามสี่ ครั้งถึงติด ยังดีนะเครื่องนี้มันเดินตาม ไม่ใช่แบบดันหรือแบบไถไป แย่เลย เพราะว่าตัดแต่ละครั้งใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง สภาพอากาศที่นอร์เวย์ฤดูร้อน แดดจัด หญ้าจะสูงไวมาก ป้าตัดทุกสองอาทิตย์ รอบๆบ้านทั้งหมดใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง ถ้าตัดสองคนก็ประมาณสองชั่วโมงเสร็จ เหนื่อยก็หยุดพัก หายเหนื่อยก็มาตัดต่อ จนฝ่าจะเสร็จ อยากได้รถตัดหญ้าแบบนั่งขับ แต่ว่าราคาไปดูแล้วแพงเหลือเกิน คงต้องรออีกนานเลย ลองใช้โรบอทแล้วมันใช้ไม่ได้ เพราะว่าพื้นไม่เรียบเป็นหลุมเป็นบ่อ เครื่องมันเดินนาทีหยุดสองนาทีหยุด ก็เลยเลิกใช้ ถ้าจะใช้โรบอทมันก็ต้องปรับที่ใหม่ ต้องจ้างรถแทรกเตอร์เข้ามาปรับที่ให้ รวบรวมเงินไว้ซื้อรถตัดหญ้าแบบนั่งขับจะดีกว่า ตัดหญ้าถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่ดีของป้านัทโอ้เหนื่อย เหงื่อเปียกชุ่มทั้งวัน ด้านหลังบ้านเดินสามรอบก็เต็มถังแล้ว ต้องคอยเปลี่ยนตลอด ไม่ใส่ถังก็ตัดได้ แต่ปัญหาคือต้องคอยระวังเศษหญ้ามันจะกระเด็นเข้าตา ขออนุญาตพักเอาแรงก่อนเหนื่อยแล้ว